เทศบาลเมืองมหาสารคามเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามเขตเลือกตั้งที่ 1 ใหม่ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกา ณ สถานที่เลือกตั้งทั้ง 27 หน่วย นายสายัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองมหาสารคาม ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง โดยทุกหน่วยเลือกตั้งมีการดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด มีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนหรืออสม.อยู่ประจำที่หน่วยเลือกตั้ง 1 คน ทำหน้าที่คัดกรองและตรวจวัดอุณหภูมิของผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนที่จะเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ นายสายัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้เข้ามาตรวจความพร้อมในหน่วยเลือกตั้ง พบปะ พูดคุย สอบถามปัญหาต่างๆ ซึ่งไม่พบปัญหาใดๆ ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เริ่มจากการตรวจสอบที่บัญชีรายชื่อ ที่เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งกปน.ได้นำมาติดไว้ที่กระดานหน้าหน่วยเลือกตั้ง และได้สรุปภาพรวมการเลือกตั้ง ว่าภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทั้งนี้เมื่อนับคะแนนเสร็จสิ้นทุกหน่วยเลือกตั้งแล้ว ก็จะส่งผลคะแนนไปที่ศูนย์รวบรวมคะแนน ณ อาคารอเนกประสงค์โรงจอดรถเทศบาลเมืองมหาสารคาม เพื่อรวบรวมคะแนนทั้ง 27 หน่วย ว่าบุคคลใดบ้างที่ได้รับคะแนนสูงสุดในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเขตเลือกตั้งที่ 1 ใหม่ และเพื่อให้การประกาศผลการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความสุจริต โปร่งใส และเที่ยงธรรม